สวัสดีค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูจะมาเฉลยข้อสอบเก่าท้องถิ่นปี หกสอง กันเนาะ ก็จะมีหลายข้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่หนึ่ง ก่อนเลยละกันนะ อ่ะเขาบอกว่าพิมลนะคะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยได้รับเงินเดือนเท่ากับ ปีที่แล้วเลย จงหาว่าพิมพ์เนี่ยถูกลดเงินเดือนร้อยละเท่าไหร่อ่าถามถึงร้อยละอีกละ ครูนุ๊กสอนตลอดเลยเนาะว่าถ้าสมมติโจทย์ถามว่าร้อยละเท่าไหร่หรือกี่เปอร์เซ็นต์อย่าเพิ่งคิดว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์มันดูยาก ให้คิดก่อนว่าพิมลถูกลดเงินเดือนกี่บาทก่อนอ่าเดี๋ยวครูนุ๊กจะเล่าเรื่องราวข้อนี้ให้ฟัง พิมลเนี่ยเขาได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือก่อนหน้านี้นะ พิมลได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพิมลเนี่ยได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก จากเดือนที่แล้วอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนะคะ อันนี้คือ ปัจจุบัน อันนี้คือปัจจุบัน อันนี้คือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าเนาะ คือก่อนหน้านี้เขาได้รับเงินเดือนกี่บาทไม่รู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากก้อนนี้แหละ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยได้รับเงินเดือนเท่ากับปีที่แล้วเลย ก็คือเงินเดือนปัจจุบันที่เขาได้รับตอนนี้นะ ได้เท่ากับปีที่แล้วที่เขาได้รับเลย ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย ได้รับกี่บาทไม่รู้ แต่รู้แน่ๆว่าไอ้สองก้อนนี้ มันมีค่าเท่ากัน ถ้าดูจากการวิเคราะห์โจทย์แล้วเนี่ย มันหมายความว่า เฮ้ย ปีที่แล้วเนี่ย น่าจะมีมีการลดเงินเดือนนะ ถูกปะ คือไอ้สองก้อนนี้มันมีค่าเท่ากันใช่ปะ แล้วพอเพิ่มจากตัวนี้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันกลับมีค่าเท่ากัน แสดงว่าปีที่แล้วเนี่ยต้องมีการลดเงินเดือนถูกไหม คือตรงนี้ ปีที่แล้วเนี่ยได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ เสร็จปุ๊บเนี่ยมีการลดเงินเดือน กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ทำให้ได้เท่ากับ ตัวนี้ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้เงินเดือนมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เท่ากับไอ้ก้อนนี้พอดีเลยนะคะ ข้อนี้จะจะค่อนข้างยากนิดนึงเนาะนะคะ อันนี้คือความหมายของมันประมาณนี้ ทีนี้เขาถามว่าพิมลเนี่ยถูกลดเงินเดือนกี่บาท ก็คือไอเนี่ยถูกลดเงินเดือนกี่บาท คิดตรงนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งครูนุ๊กเคยสอนแล้ว ถ้าสมมติว่ามันมีคำว่าเปอร์เซ็นต์เฉยๆ ไม่มีจำนวนเงินจริงๆ ดังนั้นเราสามารถสมมุติตัวเลขหนึ่งร้อยได้เลย หมายความว่านี่นะ เพิ่มเงินเดือน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าก่อนหน้า ได้เงินเดือนหนึ่งร้อย เพิ่มยี่สิบห้า แสดงว่าปัจจุบันต้องได้เงินเดือน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถูกปะอ่ะอย่างนี้นะถ้าก่อนหน้านี้ได้เงินเดือนหนึ่งร้อย เสร็จปุ๊บได้เงินเดือนเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าปัจจุบันเขาจะมีเงินเดือนอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท อย่างนี้ใช่ปะอันนี้คือความหมายเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งไอ้ก้อนนี้กับก้อนนี้มันมีค่าเท่ากันอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทุกคนเห็นภาพชัดป่าว่า ปีที่แล้วเนี่ยเขามีเงินเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นปะเงินเดือนเขาลดลง นะคะเสร็จปุ๊บได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกสองอันนี้มันจะมีค่าเท่ากันพอดีอันนี้วิเคราะห์โจทย์ยากนิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เรารู้แล้วป้าว่าพิมลถูกลดเงินเดือนเท่าไหร่ปีที่แล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ได้หนึ่งร้อยแสดงว่าถูกลดเงินเดือนยี่สิบห้าบาทถูกปะอันนี้ถูกลดเงินเดือนยี่สิบห้าบาท จบ แต่ประเด็นก็คือเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาไม่ได้ถามว่าลดเงินเดือนกี่บาท เขาถามว่าลดเงินเดือนร้อยละเท่าไหร่หรือกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแปลงไอ้เจ้าตัวนี้ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เข้าใจป่ะเนาะขั้นแรกคิดก่อนว่ามันลดกี่บาทเสร็จปุ๊บค่อยแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์โอ้โหสูตรเปอร์เซ็นต์สูตรการแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ครูนุ๊กสอนบ่อยมากเอาสิ่งที่ถาม หารด้วยสิ่งที่เทียบ จากนั้นคูณร้อยคำตอบของเราจะเป็นเปอร์เซ็นต์ทันทีใครอยู่ในคอร์สนะครูนุ๊กสอนบ่อยมากเลยนะไอ้สูตรเนี้ยอ่ะสิ่งที่ถามคือ ถามว่าถูกลดเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าเอายี่สิบห้าไปเติมตรงนี้ได้เลย หารด้วยสิ่งที่เทียบเทียบกับก่อนหน้าค่ะมันต้องเทียบกับก่อนหน้าตรงนี้เออคือเทียบกับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกับว่าถูกลดถูกลดเงินเดือนยี่สิบห้าบาทจากตัวนี้ ดังนั้นส่วนก็ต้องเป็นของตัวนี้นั่นเอง เข้าใจปะแล้วก็คิดเลขได้เลยเอายี่สิบห้าตัดเนาะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า ร้อยยี่สิบห้า เอาห้าตัดต่อห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ดังนั้นตอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า พี่มนเนี่ยถูกลดเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเรียบร้อยข้อที่หนึ่ง โอเค ต่อไปข้อที่สองกันบ้าง กรเนี่ยให้มุกยืมเงินนะคะ สามพันห้าร้อย บาท โดยคิดดอกเบี้ยปีแรกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเวลาเราให้ใครยืมเงินอ่าเราก็แบบ คิดดอกเบี้ยหน่อยนะนะคะปีแรกเนี่ย คิดดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือปีแรกก่อน มีดอกเบี้ยนะจ๊ะดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ปีถัดไปลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นระยะเวลา สิบ ปีพอดี คือข้อนี้มันกำกวมนิดนึงนะ คุณนุ้ไม่แน่ใจว่าอ๋อโจทย์มันเป็นอย่างเป๊ะๆหรือเปล่า แต่ความหมายของข้อนี้จริงๆแล้วมันคือปีแรกเนี่ยคิดดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง ถึงปีที่สิบนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกสิบ มันก็คือจะเหลือ ดอกเบี้ยอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ พอลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็ตปะ หมายความว่าตั้งแต่ปีที่สองถึงปีที่สิบคิดดอกเบี้ยนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะคะ รวมเป็นระยะเวลาสิบปีเนี่ยตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบก็คือเป็นสิบปีพอดี นะคะอยากทราบว่ากรจะได้รับเงินจากมุกทั้งหมดกี่บาท ก็คือรวมทั้ง เงินที่กรให้ยืมด้วยแล้วก็รวมทั้งดอกเบี้ยด้วยรวมกันเนี่ยทั้งหมดกี่บาท เงินต้นนะคะ รวมกับดอกเบี้ย เราก็จะรู้ว่า เอ่อก่อนได้รับเงินทั้งหมดกี่บาทจากมุกเนาะ เงินต้นเนี่ยคือ สามหมื่นห้าพัน อันนี้ต้องคืนแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเขายืมไปเท่านี้ใช่ปะ เดี๋ยวเราไปคิดดอกเบี้ยกันว่าสิบปีเนี้ย เสียดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะในกรณีที่คิดเงินเป็น คิดเงินกรณีที่คิดเงินต้นคงที่ก็คือมันไม่มีการทบต้นทบดอก ใครงงคำว่าคิด เงินต้นคงที่ไปดูในเรื่องของดอกเบี้ยได้ ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบคือดอกเบี้ยทบต้นกับดอกเบี้ยคงที่หรือแบบปกตินั่นเองคุณรู้สอนไปแล้วไปดูได้นะคะไปดูได้เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้คุณลูกขอคิดอย่างนี้ก่อนละกันนะว่าดอกเบี้ยในปีที่หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ดอกเบี้ยในปีที่หนึ่งนะคะ สูตรการหาดอกเบี้ยเนาะจำได้ปะ เงินต้น คูณกับอัตราดอกเบี้ย คูณกับระยะเวลาที่เป็นปีใช่ไหมคะเงินต้นเนี่ย สามหมื่นห้าพัน เนาะ คูณกับอัตราดอกเบี้ยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนได้คือ สิบส่วนร้อยอันนี้สอนละเอียดแล้วนะทุกคนไปดูดอกเบี้ยก่อนได้ คูณกับปีอันนี้เอาแค่ปีเดียวเพราะว่าดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เขาคิดแค่ปีเดียวคือปีแรกก็คูณแค่หนึ่งแค่นี้ คิดเลขได้เลยศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์เหลือ สามพันห้าร้อย หมายความว่าโอ้โหดอกเบี้ยปีแรกนะจะต้องจ่าย สามพันห้าร้อย เลย โอเคไหม เสร็จปุ๊บปีที่สองถึงปีที่สิบเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ งั้นคุณลูกขอคิดนะว่าปีที่สองจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ อ่าปีที่สองนะคะคิดเหมือนเดิมเลยเนาะเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณปีเงินต้นคือ สามหมื่นห้าพัน เหมือนเดิม คูณกับอัตราดอกเบี้ยคือ เก้าเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าส่วนร้อย คูณกับจำนวนปีจริงๆแล้วเนี่ย ขอคิดแค่ปีเดียวก่อนได้ปะ ขอคิดแค่ปีที่สองปีเดียวก่อน ก็คือคูณหนึ่งเนาะ อ่ะคิดเลขออกมาศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สามสิบห้าคูณเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์แสดงว่าปีที่สองเนี่ยเสียดอกเบี้ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะทีนี้ถ้าเราคิดปีที่สาม ปีที่สามเนี่ยก็คิดดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าปีที่สามก็เสียดอกเบี้ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกัน ปีที่สี่ ปีที่ห้า ปีที่หก ปีที่เจ็ด ปีที่แปด ปีที่เก้า ปีที่สิบ จะเสียดอกเบี้ย ปีละ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พอเข้าใจปะ เพราะว่าปีที่สองถึงปีที่สิบเนี่ยเสียดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ไง งั้นครูนุ๊กขอคิดอย่างนี้เลยได้ไหมล่ะ ถ้าครูนุ๊กอยากรู้ว่าปีตั้งแต่ปีที่สองนะ ถึงปีที่สิบ ถึงปีที่สิบนะคะ เสียดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็เอา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกันเก้าตัวได้เลยเนาะ เพราะว่ามีเก้าปี แต่ถ้าเราขี้เกียจบวกเราก็ใช้คูณได้ไง คูณเลยก็ได้ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คูณเก้า มันจะได้เป็น สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ปีที่สองถึงปีที่สิบ เสียดอกเบี้ยเท่านี้ ทีนี้ถามว่าสิบปีเสียดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ เอาสองก้อนนี้บวกกันเนาะ ทดตรงนี้นะคะ บวกกันเลย ศูนย์ ห้า แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แปด แล้วก็เก้า สิบสอง สิบเอ็ด สาม ใช่ป่ะ ได้เป็น เอ่อ สามหนึ่งแปดห้า เนาะ ก็บวกไปได้เลย แปดห้าศูนย์ เห็นปะ แสดงว่าสิบปีนี้เสียดอกเบี้ยเท่านี้ โอ้โห เกือบเท่าเงินต้นเลยนะ เสร็จปุ๊บเราก็เอา ทั้งหมดมาบวกกันนะคะ เอ่อ ขอบวกแป๊บหนึ่งนะ สามพันห้าร้อย แป๊บหนึ่งนะ บวกกับ ตึ๊ดตึ๊ด ก็คือเอาสองก้อนนี้บวกกันทุกคน มันจะได้เป็น หกหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้คือดอกเบี้ยรวมเงินต้นแล้ว ประมาณนี้ โอเคเนาะ สรุปข้อนี้นะคะ คือ คุณรู้ต้องคิดแยกอะ คิดปีที่หนึ่งแยกกับ เก้า ปีเนี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่เท่ากันไง เห็นปะ ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ กับดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เท่ากันนะ คุณรู้ก็ต้องคิดแยก คุณรู้ก็คิดก่อนว่า ปีที่หนึ่งได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ได้เท่านี้ ปีที่สองถึงปีที่สิบ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เออ คิดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ได้เป็นเท่านี้ จากนั้นเราก็ไปคิดเลขจบตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันบ้าง หมู่บ้าน A นะมีจำนวนประชากรเนี่ย เท่านี้คน เสร็จปุ๊บเนี่ยประชากรลดลงปีละหนึ่งร้อยยี่สิบคน หมู่บ้าน B นะคะมีจำนวนประชากร สี่พันสองร้อย คน เพิ่มขึ้นปีละ แปดสิบ คน อยากทราบว่าอีกกี่ปีทั้งสองหมู่บ้านจะมีประชากรที่เท่ากัน คือตอนนี้ประชากรในหมู่บ้าน A นะ มี หกพันแปดร้อย คน ประชากรในหมู่บ้าน B นะคะ มี สี่พันสองร้อย คน ถามว่าอีกกี่ปี ประชากรทั้งสองหมู่บ้านนี้ถึงจะมีเท่ากัน เราจะสังเกตเห็นว่าหมู่บ้าน A เนี่ยมีประชากรเยอะกว่าหมู่บ้าน B เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยหมู่บ้าน A นะมีคนลดลงไปเรื่อยๆเลย ปีละหนึ่งร้อยยี่สิบ คน ส่วนหมู่บ้าน B เนี่ยมีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ปีละ แปดสิบ คน แสดงว่าสอง สองหมู่บ้านเนี่ยมันจะต้องมีจำนวนที่คือสามารถเท่ากันได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาถามว่าอีกกี่ปี ดังนั้นเนี่ยเขาถามว่าอีกกี่ปีใช่ปะ แสดงว่าช้อยก็คือเป็นจำนวนปีเนาะ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกนะ เราใช้วิธีการแทน choice เลยทุกคน อ่ะ ครูนุ๊กสอนแทน choice นะ คือแทน choice เนี่ยมันช่วยได้ อ่ะ ลองแทนกอไก่ เอ่อ คุณนุ๊กอยากรู้ว่า อีกสิบปี ประชากรในหมู่บ้าน A ลดลงกี่คนคะ ลดลงปีละหนึ่งร้อยยี่สิบคน สิบปีแสดงว่าลดลงกี่คน เราก็เอาสิบคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบได้เลยถูกปะ ใช่ไหมเอาหนึ่งร้อยยี่สิบกับสิบคูณกันได้เลย แสดงว่ามันจะต้องลดลง หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมคะ งั้นอยากรู้ว่าตอนนี้ประชากรจะเหลือกี่คนนะ ก็เอาสองก้อนนี้ลบกันได้เลยเนาะ อ่ะขอทดนิดนึงนะ เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ศูนย์กับศูนย์ลบกันเหลือศูนย์ ศูนย์ เอ่อแปดกับอันนี้หกเนาะ เหลือ ห้าพันหกร้อย คน ก็ ก็คือเอาสองก้อนนี้ลบกันใช่ป่ะ นะคะ ดังนั้นเนี่ยอีกสิบปีนะ ประชากรในหมู่บ้าน A จะเหลือ หกพันห้าร้อย คน งั้นเราไปคิดเหมือนกัน หมู่บ้าน B อีกสิบปีประชากรจะเหลือเท่าไหร่ ประชากรในหมู่บ้าน B เนี่ยจะเพิ่มขึ้นปีละแปดสิบคน สิบปีแสดงว่าหมู่บ้านนี้ต้องมีคนเพิ่มเท่าไหร่คะ เอาสิบกับแปดสิบคูณกันได้เลยถูกปะ สิบกับแปดสิบคูณกันได้เลย อ่ะแสดงว่าเพิ่มขึ้นตัวนี้คูณกันเนาะได้เป็นแปดร้อย แสดงว่าอีกสิบปีหมู่บ้าน B เนี่ยจะมีคนเพิ่มมาแปดร้อยคน แสดงว่าหมู่บ้าน B มีคนกี่คนนะ ห้าพัน คนใช่ปะ เนาะ อ่ะแสดงว่าอีกสิบปีนะหมู่บ้าน A จะมีคนเท่านี้คนอีกสิบปีหมู่บ้าน B จะมีคนเท่านี้คนแต่เราจะเห็นว่าอ้าวประชากรไม่เท่ากันนี่ อันนึงเป็น ห้าพันหกร้อย อันนึงเป็น ห้าพัน มันไม่เท่ากันแสดงว่าสิบปีเนี่ยไม่ใช่ละเพราะว่าประชากรไม่เห็นเท่ากันเลย อ่ะลองแทนช้อยอื่น ลองแทนช้อยอื่นดูสิ งั้นเดี๋ยวเราลองแทนช้อยขอไข่ไหมล่ะ อีกสิบเอ็ดปีประชากรในหมู่บ้าน A กับหมู่บ้าน B จะมีอย่างละเท่าไหร่ งั้นคุณลูกขอแทนตรงนี้เลยได้ไหมล่ะ ตรงเนี้ย ได้ปะ ไม่ต้องลบหมดเนาะ อีกสิบเอ็ดปี หมู่บ้าน B หมู่บ้าน A จะมีคนลดลงกี่คน เราก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณกับสิบเอ็ดได้เลยเนาะ ซึ่งมันจะได้เป็น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ใช่ไหมสิบเอ็ดปีลดลงปีละหนึ่งร้อยยี่สิบคน สิบเอ็ดปีก็จะลดลงไปเท่านี้คน แสดงว่าหมู่บ้าน A จะเหลือเท่าไหร่คะ เราก็เอา หกพันแปดร้อย เนาะ ลบกับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ มันจะได้เป็น ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ คน เช่นเดียวกันหมู่บ้าน B จะจะเหลือเท่าไหร่ อันนี้มันเพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นปีละแปดสิบคน สิบเอ็ดปีแสดงว่าเพิ่มขึ้นกี่คน เราก็เอาแปดสิบกับสิบเอ็ดคูณกันได้เลย คูณกันแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นแปดร้อยแปดสิบ อ่ะก็เอาแปดร้อยแปดสิบบวกกับ สี่พันสองร้อย เนาะมันจะได้เป็น ห้าพันแปดสิบ คน หมายความว่าอีกสิบเอ็ดปีหมู่บ้าน A จะมีเท่านี้คนหมู่บ้าน B จะมีเท่านี้คน ซึ่งเอาไม่เหมือนกันอีกแล้ว ถ้ามันไม่เท่ากันอีกแล้วแสดงว่าสิบเอ็ดปีไม่ใช่ละ พอเข้าใจปะคือเราต้องไล่เลขไปเรื่อยจนกว่าจะเจอว่ามันเท่ากัน นะคะอ่ะลองสิบสองปีสิ อีกสิบสองปี หมู่บ้าน A จะมีเท่าไหร่หมู่บ้าน B จะมีเท่าไหร่ ครูนุ๊กลองแทนในใจแล้วกันเนาะครูนุ๊กลองแทนมาแล้วแหละมันไม่เท่ากันทุกคน ไปลองแทนเองแล้วกันนะมันจะไม่เท่ากัน แต่พอเอาสิบสามไปแทนครูนุ๊กขอข้ามไปแทนช้อยสิบสามเลยนะ อีกสิบสามปีหมู่บ้าน A จะลดลงไปเท่าไหร่เราก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสิบสาม หมู่บ้านหมู่บ้าน A นะคะจะลดลงไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แสดงว่าเหลือกี่คนก็เอาลบกันได้เลยเนาะ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ คนนะคะ หมู่บ้าน B จะมีคนเพิ่มกี่คน เอาแปดสิบคูณสิบสามก่อน มันจะได้เป็น หนึ่งพันสี่สิบ อยากรู้ว่าหมู่บ้าน B จะมีคนทั้งหมดกี่คนเอาบวกกันได้เลยได้ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ ทุกคนจะเห็นว่าอ้าว ถ้าอีกสิบสามปีเนาะ หมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้จะมีคนเท่ากันพอดีเป๊ะๆเลย นะคะดังนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนั่นเอง อันนี้ถ้าเราคิดไม่ออกเราก็ใช้วิธีการแทนช้อยแบบนี้เลย โอเคนะแต่บางคนบอกว่าโอ้โหคุณลูกค้ากว่าจะคิดเสร็จเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมากเลยนะคะหนูอยากได้วิธีที่เร็วกว่านี้ วิธีที่เร็วกว่านี้ก็คือเราจะใช้วิธีสมการนั่นเองถ้าใครเรียนเรื่องสมการมาแล้วทุกคนจะจำ concept ที่ครูนุ๊กเคยบอกได้ว่า ถ้าอยากตั้งสมการเป็นเราต้องแทน choice เป็นก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนไอ้ตัวที่เราไม่ทราบค่า ให้เป็น x ซึ่งเราจะเห็นว่าทุกข้อทุก choice ที่เราแทนเนี่ยเราจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ ถูกปะ ตอนแรกก็เอาสิบมาแทน สิบไม่ได้ก็เอาสิบเอ็ดมาแทน สิบเอ็ดไม่ได้ก็สิบสองมาแทนสิบสองไม่ได้ก็สิบสามมาแทนถูกไหม ถ้าใครเรียนเรื่องสมการมาแล้วเนี่ยครูนุ๊กเคยบอกว่าตัวที่เราไม่ทราบค่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวแปร x ได้เลยก็เราไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ใช้เป็นตัวแปร x จากนั้นแก้สมการหา x จบ โอเคปะดังนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งสมการไม่ได้ให้แทนช้อยก่อน นะคะเราก็เปลี่ยนไอ้ตัวที่เราไม่ทราบค่าเป็น x แค่นี้เลย อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณ x มันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ x ขอเขียนแบบนี้เลยแล้วกันนะคะขอไม่เอา วงเล็บนะ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะคะปากกาคุณนุก อ๋อง อ่ะเสร็จปุ๊บเนาะเดี๋ยวเราก็ ย้าย x ไปอยู่ด้วยกัน เราก็ย้ายตัวเลขไปอยู่ด้วยกันอันนี้คือหลักการแก้สมการ ขอย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบไปฝั่งนู้น หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นลบย้ายไปก็จะกลายเป็นบวก เอ่อ สี่พันสองร้อย หน้า สี่พันสองร้อย เป็นบวกย้ายไปก็กลายเป็นลบ อันนี้บวกกันเนาะได้เป็น สองร้อย x อันนี้ลบกันอ่ะ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง เสร็จปุ๊บย้าย สองร้อย ไปฝั่งนู้น ศูนย์กับศูนย์ตัดกัน ศูนย์กับศูนย์ตัดกัน เอาสองตัดนะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก x ก็คือมีค่าเท่ากับ สิบสาม นั่นหมายความว่าถ้าเลขตรงนี้เป็น สิบสาม นะคะ ถ้าเลขตรงนี้เป็น สิบสาม จะทำให้ทั้งสองฝั่งนี้มีค่าเท่ากันนั่นเอง ได้คำตอบเท่ากันเห็นปะ เออ ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้สมการก็ได้ แต่ถ้าใครตั้งสมการไม่ได้จริงๆคุณนุ๊ก แต่อยากได้คำตอบอะเราก็ใช้วิธีแทนช้อยก็ได้ อันนี้คือวิธีการเอาตัวรอด ชอบแบบไหนก็ใช้วิธีนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่กันบ้าง ปากกาหนึ่งด้าม ราคาเท่ากับดินสอหกแท่ง อ่า ปากกาหนึ่งด้ามเท่ากับดินสอหกแท่ง ดินสอสามแท่งเท่ากับสมุดหนึ่งเล่ม สมุดสามเล่มเท่ากับสิบแปดบาท อยากทราบว่าปากกา ราคาปากกาเท่ากับกี่บาท อ่ะมาค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิดอย่างนี้ สมุดสามเล่มเนี่ยสิบแปดบาท อยากรู้ว่าคุณรู้อยากรู้ว่าสมุดหนึ่งเล่มกี่บาท เราก็เอาสิบแปดกับสามหารกันได้เลยถูกปะ ก็คือหกบาท เนาะ สมุดหนึ่งเล่มนะคะ ราคาหกบาทนั่นเอง อ่ะดูตรงนี้ต่อ ดูตรงนี้ต่อ ดินสอสามแท่งเท่ากับราคาสมุดหนึ่งเล่ม สมุดหนึ่งเล่มเนี่ยคือหกบาท แสดงว่า อันนี้นะ สมุดหนึ่งเล่มเนี่ยคือสิบหกบาท เออคือหกบาทดิ คือหกบาท ใช่ปะ นั่นหมายความว่าดินสอสามแท่งราคาหกบาท อยากรู้ว่าว่าดินสอหนึ่งแท่งกี่บาททุกคน สามแท่งหกบาท หนึ่งแท่งก็คือเอาหกกับสามหารกันได้เลยเนาะ ก็จะเหลือเป็นสองบาทนั่นเอง ใช่ไหมคะ อ่ะมาตรงนี้ตรงนี้ ปากกาหนึ่งด้าม เท่ากับราคาดินสอหกแท่ง คุณนุ้ยอยากรู้ว่าทุกคนว่าดินสอหกแท่งกี่บาท หนึ่งแท่งเนี่ยหกบาท หกแท่งกี่บาท ก็เอาหกกับสองคูณกันได้เลยถูกปะ หกกับสองคูณกันได้สิบสอง นั่นหมายความว่าดินสอหกแท่งคือสิบสองบาท ซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าปากกาหนึ่งด้าม เท่ากับดินสอหกแท่ง ดินสอหกแท่งสิบสองบาท ดังนั้นปากกาหนึ่งด้ามก็ต้องราคา เอ่อ ดินสอ เอาใหม่นะ ปากกาหนึ่งด้ามเท่ากับดินสอหกแท่ง ดินสอหกแท่งสิบสองบาท แสดงว่าปากกาหนึ่งด้ามก็ต้องสิบสองบาท เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบสิบสองบาทได้เลย โอเคปะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือค่อยๆหาอันนี้ไม่มี ไม่ได้วิเคราะห์อะไรมากนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้ากันบ้าง ใน A ใน B แล้วก็ใน C สามคนนี้มีเงินเป็นอัตราส่วนเท่านี้ B และ C มีเงินรวมกัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จงหาว่า A มีเงินเท่าไหร่ ข้อนี้เป็นเรื่องของอัตราส่วน ใครอยากดูคลิปเต็มไปดูเรื่องของอัตราส่วนได้เลย ครูนุ๊กสอนไว้ละเอียดละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้ ข้อนี้เขาบอกว่า A เงินของ A ต่อเงินของ B ต่อเงินของ C นะ มีอัตราส่วนเป็น ห้า ต่อ สี่ ต่อ สาม หมายความว่าถ้า A มีเงิน ห้า ห้า บาท B จะมีเงิน สี่ บาท C จะมีเงิน สาม บาท คือเราจะมองเป็นส่วนก็ได้ หรือเราจะมองเป็นบาทก็ได้ อันนี้แล้วแต่เนาะ นะคะ ทีนี้ครูนุ๊กอยากรู้ว่า ถ้า B กับ C รวมเงินกันมีเงินกี่บาท B กับ C นะ ถ้า B กับ C รวมเงินกันเนาะ จะมีเงิน เจ็ด บาท ถูกปะอ่ะ เอาใหม่นะ ถ้า A มีเงิน ห้า บาท B มีเงิน สี่ บาท C มีเงิน สาม บาท B กับ C จะต้องรวมกันมีเงินกี่บาท เราก็เอาสองก้อนนี้บวกกันได้เลย ก็คือ เจ็ด บาทนั่นเอง โอเคปะ แต่จริงๆแล้ว B กับ C รวมเงินกันมีกี่บาทคะ มี สี่ร้อยเก้าสิบ บาท B กับ C รวมเงินกันแล้วมี สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้เขาถามว่า ถ้าสองคนนี้มีเงินรวมกัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่า A จะต้องมีเงินกี่บาท ถามถึงตัวเนี้ยนั่นเอง เข้าใจปะ อันนี้คือสอนแล้วนะ ใครอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูได้ วิธีการทำเนาะ ก็ใช้การคูณใช่ปะ เจ็ดคูณอะไรได้ สี่ร้อยเก้าสิบ เจ็ดสิบ ใช่ปะ เนาะ อันนี้คูณตัวนี้ได้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ อยากรู้เงินของ A เราก็เอา ห้า คูณกับ เจ็ดสิบ เจ็ด ห้า สามสิบห้า แสดงว่า A ก็คือมีเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท ข้อนี้ตอบ สามร้อยห้าสิบ ได้เลย ถ้าเราอยากรู้เงินของ C เราก็เอา สาม คูณกับตัวนี้เนาะ ก็เป็น สองร้อยสิบ บาท ถ้าเราอยากรู้เงินของ B ก็เอา สี่ คูณกับตัวนี้ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สองร้อยแปดสิบ บาท นั่นเอง โอเคปะ หรือบางคนจะเขียนเป็นส่วนๆก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวครูนุ๊กทำให้ดูไหม ทำให้ดูสองแบบ แล้วก็ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นไปนะคะ จะมองเป็นส่วนก็ได้ เอ่อ เงินของ B เอ่อ A ก่อน เงินของ A B C A มีเงิน ห้า ส่วน B จะมีเงิน สี่ ส่วน แล้วก็ C มีเงิน สาม ส่วน เราจะมองแบบนี้ก็ได้ อ่า เดี๋ยววาดรูปให้ A เนี่ยมีเงินอยู่ ห้า ส่วน แต่ละส่วนเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากันด้วยนะ ถ้าเป็นเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ขอวาดรูปแป๊บหนึ่งนะคะ สี่ แล้วก็ห้า โอเคแป๊บหนึ่งนะ ชึบตรงนี้อันนี้สี่เนาะ แล้วก็ตรงนี้สามส่วนนะคะ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะ ถ้า A มีเงินห้าส่วน B จะมีเงินสี่ส่วน C จะมีเงินสามส่วน อย่างนี้เนาะทีนี้เขาบอกว่าถ้า B กับ C รวมเงินกันเป็นสี่ร้อยเก้าสิบบาทก็คือถ้าเราเอาเงินของ B ตรงนี้นะ เงินของ B นะคะกับเงินของ C มารวมกันก็คือเอามาต่อกันนะ อย่างนี้นะคะ จะได้เท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบบาทนั่นหมายความว่าเจ็ดส่วนตรงนี้รวมกันได้สี่ร้อยเก้าสิบบาทนั่นเอง อยากรู้ว่าเงินของ A เท่ากับกี่บาท คือเงินของ A อ่ะมันมีห้าส่วนเราอยากรู้ว่าห้าส่วนเนี้ยมีค่าเท่ากับกี่บาท วิธีการทำเนี่ยเราต้องหาหนึ่งส่วนให้ได้ก่อนว่าหนึ่งส่วน มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถหาจากตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้มีตัวเลข ดูนะเจ็ดส่วนนี้มีค่าเท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบ อยากรู้ว่าหนึ่งส่วนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คือเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนเท่าเท่ากัน อยากรู้ว่าหนึ่งส่วนเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอาสี่ร้อยเก้าสิบ กับเจ็ดหารกันได้เป็นเจ็ดสิบนั่นหมายความว่ามันหนึ่งส่วนมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบบาท แล้วก็ทุกส่วนเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันหมดเลยนะคะพอเราได้หนึ่งส่วนปุ๊บทุกอย่างจบเลยทุกคนถ้าอยากรู้เงินของ A รู้แล้วไงว่าหนึ่งส่วนมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ อันนี้ A มีเงินห้าส่วนเนาะมีเงินเท่าไหร่คะ ก็เอาเจ็ดสิบคูณห้า ก็คือได้เป็นสามร้อยห้าสิบได้เท่ากัน ถ้าหาเงินของ B เราก็เอาเจ็ดสิบ บวกกัน สี่ตัวหรือเจ็ดสิบคูณสี่ก็ได้ ก็จะได้เท่ากัน ได้สองร้อยแปดสิบอย่างเงี้ยเราจะมองเป็นส่วนก็ได้ถ้ามองเป็นส่วนเราก็ต้องคิดให้ได้ก่อนว่าหนึ่งส่วนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่พอเรารู้หนึ่งส่วนปุ๊บทุกอย่างคือจบเราสามารถหาได้ทุกอย่างเลย นะคะหรือเราจะใช้วิธีแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องมานั่งวาดรูปอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลย นะคะ